สวัสดีครับ อยู่กับผมทิดควร Channel เหมือนเดิมครับ วันนี้ จะพามาชมบรรยากาศอยู่ทุ่งนาครับ วันนี้ บ่อหินครับ เหมือนเดิม ไปชมกันเลยครับ บรรยากาศตอนหนาวๆครับ วันนี้หนาวมากเลย วันนี้นะครับ ทิดควร Channel มาอยู่ทุ่งนานะครับ เพราะว่ามามาขึ้นหินนะครับ มาขึ้นหินขาวนะครับ หินขาว ถือว่าเป็นอีกธุรกิจหนึ่งนะครับของ อ่าพี่น้องชาวตำบลคำเตยนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมของเรานะครับ เป็นขุมทรัพย์ในดินก็ว่าได้นะครับ ขุมทรัพย์ในดิน นี่ก็เป็นกระบวนการทำนะครับ กว่าจะมาเป็นหินขาวนี่ไม่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ กว่าจะได้เป็นถุงที่เราเห็นไปส่งตามร้านนะครับ ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับ ดูครับกอง กองดินกองนี้ก็ ทำมาประมาณ สองอาทิตย์แล้วครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศครับ ต้องมีน้ำนะครับ ถ้าไม่มีน้ำทำไม่ได้นะครับ นี่ครับ นี่คือตะแกรงร่อนนะครับ หลังจากที่ร่อนหินเสร็จนะครับ ก็จะเอามาเท เท เทลงตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีการคัดแยกสีนะครับ คัดแยกสี สีขาวก็ใส่ตะกร้าหนึ่ง สีฟ้าเทานะครับ ชมพู นี่ครับ ต้องใช้น้ำนะครับ ถ้าอยู่ไกลน้ำนี่ทำไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีน้ำก็ทำไม่ได้นะครับ ดู ดูน้ำขึ้นมานะครับ หลายต่อนะครับ ถ้าเป็นหน้าแล้งนะครับ นี่ก็คือกระบวนการ แยกครับแยก ไซส์นะครับเขาเรียกว่าแยกไซส์ ข้างบน นะครับ นะครับ ข้างบนก็จะเป็น เบอร์ใหญ่ครับรองลงมาก็ เบอร์สี่เบอร์สามเบอร์สองนะครับเบอร์หนึ่งข้างล่างนะครับ ตามลำดับ เสร็จแล้วก็จะมากรอกนะครับใส่ถุง ชั่งกิโลนะครับใส่ถุงครับแล้วก็มัด ก็มาเรียงไว้อย่างนี้ครับ คนขึ้นก็ขึ้นนะครับถึงเวลาก็มาขึ้นนะครับ ออเดอร์สั่งเข้ามาปับปับก็ขึ้นเลย กว่าจะเป็นกว่าจะมาเป็นหินขาวนี่ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับ ต้องลงทุนเยอะครับไปซื้อที่ครับไม่มีที่ก็ซื้อครับ ซื้อที่แล้วก็ไปขุด ดูนะครับ ขุดลงสุดคอแมคโครนั่นแหละขุดลง แล้วก็ถ้ามีหินก็ ตกลงซื้อเลย นะครับแมคโครหนึ่งตัวอยู่ตรงนั้น
เอาอยู่บ่อีกจะบอกบ่
นี่ครับคนงานก็จะขึ้นครับเรียงเป็นแถวนะครับ
อีกจะบอกบ่
ทางนั้นก็มีแมคโครนะครับสองตัวครับกำลังขุดอยู่ครับ นั้นก็มีรถอยู่สองคันครับมารอขึ้น สามคันทางนี้ เห็นได้ว่าครับกองดินเยอะมากครับเพราะว่าขุด เตรียมไว้นะครับ เยอะมากเลย เตรียมจะมาตั้งแคมป์ครับ ตั้งเพิงทำ หินนะครับ โดยเอาผ้าสแลมนะครับ ทำเป็นหลังคานะครับ นี่ครับ ทำเสร็จก็ จะเป็นลักษณะนี้แหละ นี่ครับ ทีมงานของเราก็ขึ้นครับ เตรียมส่งกทม หินขาวครับ หินขาวหินสวยงาม ต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้น หนึ่งเดียวในนครพนมเท่านั้นครับตำบลคำเตยครับ บรรยากาศก็หนาวหนาวหนาวมากเลย สุดลูกหูลูกตาครับจะมองไปทางไหนก็เจอแต่ กองหินนะครับ ฝั่งนั้นก็ ขุดเอาหินเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะทำการกลบนะครับกลบพื้นให้เรียบเหมือน เหมือนปกติเลยเหมือนทุ่งนานะครับเรียบ อีกสักเดือนท้องเดือนก็มาอีกนะครับมาขุดที่เดิมก็ก็ยังมีอยู่นะครับ กว่าจะมาเป็นหินขาวนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับทำยากเหมือนกันนะครับ กว่าจะไปหาที่นะครับหาที่แล้วจ้างแมคโครมาขุดนะครับ ค่าแมคโครก็เป็นแสนแล้วนะครับงวดหนึ่งงวดหนึ่ง แล้วก็ค่าจ้างคนงานทำอีก นี่ครับทีมงานของเรา ขึ้นหินนะครับเตรียมส่งกทม ก็เรียกได้ว่าเป็นธุรกิจท้องถิ่นเลยก็ว่าได้นะครับธุรกิจท้องถิ่นนะครับ ชาวบ้านไม่ต้องไปทำอะไรเลยต้องทำงานอยู่ที่บ้านของเรานะครับได้นะครับ เลี้ยงครอบครัวได้สบายๆเลยครับ นะครับมาอีกแล้วครับคันหนึ่งครับ มาอีกแล้วคันหนึ่งสีเขียวสิบสองล้อ ซีรีส์ห้า จัดไป อันนี้ อีกคันจอดอยู่โน่น ทุ่งนาเถียงนา อีกคันอยู่ตรงนี้อ้าวสามคันครับสิบล้อ ใกล้ๆกันนี่ ก็สำหรับวันนี้ทิดควร Channel ก็ ขอฝากนะครับ กดติดตามกด ถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์ ทิดควร Channel ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับขอบคุณครับ